ยองแจ GOT7 คิมเซจอง บินลัดฟ้ามาหยอดคำฮิตพูดไทยอ้อน FC ยกก๊วนความน่ารักจนใจวาวุ่นเลยเหล่านักร้องนักแสดงจากแดนกิมจิ ที่ยกแก๊งมาร่วมงานมหกรรมท่องเที่ยวเกาหลี Korea Everywhere ไม่ว่าจะเป็นยองแจสมาชิกวง GOT7 คิมเซจอง นักแสดงจากซีรีส์ Business Proposal The Uncanny Counter และเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ เบลล่า จูลี่ ฮานึน และศิลปินคนไทยหนึ่งเดียว นัตตี้ จาก Kiss of Life ทั้งนี้เหล่านักร้องนักแสดงยังโชว์ skill ภาษาไทยเอาใจแฟนๆด้วยอย่างยองแจและ Kiss of Life โชว์คำพูดยอดฮิต ไอ้เราก็น่ารักซะด้วย ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย ด้านคิมเซจองทักทายด้วยคำว่าสวัสดีค่ะ ปูผัดผงกะหรี่อร่อยมากๆ ทำเอาแฟนๆยิ้มฟินไปตามๆกันเลย ทางด้านยองแจยังอัปเดตผลงานในตอนนี้ว่าคงทำหน้าที่เป็นดีเจจัดรายการวิทยุไปก่อน รวมถึงงานดนตรีก็ยังไม่ทิ้งเพราะเป็นอาชีพหลักของผม ก็คือการเป็นนักร้อง ซึ่งเร็วๆนี้คิดว่าน่าจะมีผลงานเพลงให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ